ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาต่อกล่องแดงกันนะครับ ใครอยากรู้สายนะครับ อยากรู้สายว่าต่อยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกนะครับ อ่า มาเริ่มกันเลย มาเริ่มดูจากตัวกล่องก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ คือให้ต่อฝั่งนี้ก่อนนะครับ เป็นสายมอเตอร์นะครับ สายมอเตอร์กำลังนะครับ ตัวนี้ล้อตัวนี้ สี่สิบแปด ห้าร้อย วัตต์นะครับ สามร้อยห้าสิบ ก็ต่อได้นะครับ อ่า ทีนี้มา มาดูได้เลย ตัวนี้ก็ต่อตามสีเลยนะครับ เหลือง เขียว น้ำเงินนะครับ เข้าตามสีตรงนี้นะครับ สายชุดฮอเซนเซอร์สำคัญให้แดงตรงแดงนะครับ ดำตรงดำนะครับ ตัวนี้ สี่ถึงห้า โวลต์เท่านั้นนะครับ สายด้านล่างนะครับ เหลือง เขียว น้ำเงินตรงกันนะครับ ชุดนี้ ชุดนี้เป็นชุดฮอเซนเซอร์นะครับ อ่ะ มาปลั๊กต่อมา ปลั๊กต่อมาเราก็เริ่มเอาตัวที่เราใช้เลยนะครับ ก็จะมีคันเร่งนะครับ คันเร่งก็จะเป็นสายนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น เอฟ ซี ต่อมานะ ต่อแล้วก็ตัดนะครับ ตัดตัดต่อต่อนะ อ่า ช่างก็ได้ทำการใส่ปลั๊กให้หมดแล้วนะครับ อ่ะ คันเร่งนะครับ คันเร่งก็แบบนี้เลย ก็จะมาไล่เอาตรงไหนครับ สายคันเร่งให้มาไล่เอาตรงนี้นะครับ ให้มาไล่เอาตรงนี้นะ มาจากคันเร่งนะ ช่างก็จะต่อให้สีเดิมที่สุดนะครับ เน้นสีเดิม ก็จะเขียวจากคันเร่งนะครับ สายคันเร่งให้ให้มาไล่เอาจากคันเร่งลงมาหากล่องนะครับ ก็ไล่จากเขียวลงมาดำลงมา ดำพ่วงเอานะครับ ดำมาพ่วงเอา แล้วก็แดงนะครับ แดงก็ลงมา แดงตัวนี้แดงลอยนะ ไม่ไม่พ่วงตัวไหนนะครับ ช่างก็ได้ทำการใช้สายแบตเดิมนะครับ ซึ่งมันเส้นเล็กแล้วมันร้อนนะครับ ถ้าเราใส่กล่อง เราแปลงกล่องที่วัตต์มันเยอะ แอมป์มันเยอะนะครับ นี่ ก็ตัวเนี้ยเปลี่ยนไปแล้วใช้สายแบบนี้นะ เดินเป็นแบตนะครับ ตัวนี้เป็นแบตตรงนะ แทนเส้นสีแดง ตัวนี้เป็นแบตเปิดสวิตช์นะครับ ถ้าใช้แบตเปิดสวิตช์ก็หาเอาตรงนี้นะครับ หาเอาตรงนี้คู่กับสายดินนะ ถ้าใช้คู่กันใช้หน้าปัดใช้ตรงไหนนะครับ โอเค ทีนี้ก็ได้ก็ได้สายคันเร่งแล้วนะครับ คันเร่งช่างต่อให้ตรงแล้วนะ เห็นไหมครับ ช่างต่อให้ให้ตรงกันแล้วนะ ทั้งต้นทั้งปลายนะ ฝั่งฝั่งทางนี้คือ คือฝั่งหน้าปัด ฝั่งทางนี้คือฝั่งหน้าปัด ฝั่งทางนี้คือฝั่งคันเร่ง เดี๋ยวอธิบายให้เข้าใจก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะไม่ได้อธิบายตรงนี้แล้วนะ แล้วก็มาตรงนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ก็ต่อแบบนี้เข้ามาเลย ดินก็พ่วงเอา เพราะสายเดิมก็จะตัดมานะครับ ส่วนตัวนี้ดินไม่ต้องมีก็ได้นะครับ มาแค่สองเส้นนะ โอเค ก็ต่อแบบนี้เลยนะครับสีสีก็ จำเอามาจาก ฝั่งทางหน้าปัดนะครับ ดูไว้นะครับนี่นี่คือสีเขานะ อันนี้คือหนึ่งสองสามนะครับ หนึ่งสองสามได้แล้วทีนี้ก็เป็นหน้าปัดนะครับ เป็นหน้าปัดหน้าหน้าปัดก็ จะเป็นเส้นนี้นะครับหน้าปัดบอกความเร็วนะครับมิเตอร์บอกความเร็ว ของ ตัวนี้นะครับ เส้นไหนนะครับที่เข้ากับ มิเตอร์บอกความเร็วของ ที่บ้านนะครับก็ให้เสียบเส้นนี้นะ เสียบถ้าเส้นนี้ไม่ถูกต้องนะครับก็ให้ถอดถอดมามาใส่เส้นสีเขียวนี้นะครับถ้าสีเหลืองไม่ถูกถอดมาใส่เส้นสีเขียวนะครับ อ่าถ้าใส่ไปใส่หน้าปัดที่บ้านแล้วสีเหลืองไม่ขึ้น ก็ให้นำมาใส่เส้นสีเขียวได้เลย เพราะ แต่ละตัวมันจะบอกความเร็วต่างกันของแต่ละหน้าปัดนะครับ อ่าตัวนี้ก็ได้ไฟหน้าปัดไปแล้วทีนี้ก็มาเบรกนะครับเบรกก็เขียนให้แล้วนะเบรก เบรกจะอยู่ปลั๊กนี้นะครับเบรก เบรกจาก กล่องนะครับมาคันเร่งคันเร่งตัวไหนครับสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ เบรกตัวนี้ก็จะไปเข้าตรงกำซ้ายกำขวานะครับตรงมือกำนะ ตัวนี้ก็จะทดแทนด้วยสวิตช์ สวิตช์เบรกนะครับสวิตช์เบรกก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันจะเป็น ตัวเป็นปุ่มให้กดแบบนี้เหมือนกันนะครับเวลาเรากำแล้วเขาจะมี ด้ามอีกฝั่งหนึ่งมากดนะครับ โอเคเดี๋ยวจะลองเบรกให้ดูนะครับ เอาเบรกนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับแต่ยังเร่งคันเร่งอยู่นะครับ นี่นะ อ่าปล่อยเบรก เอาเบรกนะครับ นี่นะครับ ต้องต่อนะครับเบรกถ้าไม่ต่อ รถเขาจะ กระชากนะครับกระชาก ส่วนที่นี้ถ้าใครต้องการ ถอยหลังก็ให้ต่อถอยหลังนะครับสวิตช์ ก็ถ้าเป็นสามล้อไฟฟ้าเขาจะมีสวิตช์ถอยหลังให้นะครับ แต่ตัวนี้ตัวนี้ไม่ไม่ใช่สวิตช์ถอยหลังนะเพราะว่าตัวนี้เป็นสองล้อนะครับ ถ้าใครต้องการถอยหลังก็ใส่สวิตช์ถอยหลังส่วน ตัวนี้เป็นสายเรียนรู้นะครับไฟก็เสียบแล้วถอดเพื่อเลือกทิศทางหมุนนะครับ ถ้าสมมติว่า ตัวนี้ มันหมุนหมุนไปตามเข็มนะครับถ้าเรามองด้านบนมองตามเข็ม อ่าเราไม่เราไม่ชอบแล้วมันหมุนผิดด้านแล้ว อย่างนี้มันหมุนถอยหลังนะครับก็เสียบ เสียบเพื่อเลือก เลือกทิศทางนะครับ ตัวนี้เป็นสายเรียนรู้นะแล้วก็ถอดออกนะครับ พอถอดออกก็เริ่มหมุนได้เลย โอเคทีนี้ก็ มาสาย มาสายออกตัวนะครับ soft start นะออกตัวนิ่มนวลนะครับ ถ้าสมมติว่า ของใครออกตัวแรงกระชากนะครับ เวลาเร่งแล้วมันเหมือนจะยกล้ออย่างเงี้ย เราก็เสียบปลั๊กตัวนี้ไว้เลยนะครับตัวนี้ ออกตัวนิ่มนวลนะครับ อ่ะ รถเขาก็จะออกตัวแบบนุ่มๆนวลนะครับ นี่นะครับ เสียสองสาม อ่าครับผม ตัวเนี้ยเราจะไปใส่รถล่ะเราถึงจะรู้นะครับตัวนี้นะ ก็ตอนนี้ถ้าอยากให้ ออกแบบนุ่มนวลก็เสียบไว้แต่ถ้าอยากให้ออกแบบกระชากก็ถอดออกนะครับอันนี้เสียบไว้ก็ได้นะครับ โอเคครับตัวนี้ส่วนใครที่ มี ทำขึ้นมาใหม่ๆแปลกๆก็คือ ตรงนี้นะครับสายสายสีแดงนะครับสายสีแดงกับสายสีเหลืองที่เปิดสวิตช์นี้นะครับ ที่เขาละลายนะครับเนี่ยนะ เขาละลายยันมาถึงนี่เลยนะครับเนี่ย พอเขาเปื่อยนะ เปื่อยช่างก็ดึงมาเรื่อยนะครับดึงมาจนถึงตรงเนี้ยเขาสายเขาถึงหลุดออกจากกันนะ เขาหลุดออกจากสีดำนะครับเพราะว่าสีดำกับสีแดงเนี่ยเขามันมันอยู่ใกล้กันมากก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องเอาดำกับแดงมาอยู่ใกล้กันนะครับเพราะว่า มันเป็นบวกกับลบนะครับ ทีนี้ตัวนี้มันเปื่อยนะมันก็มีสิทธิ์จะช็อตกันนะ ช่างดึงออกแล้วก็ต่อใหม่นะครับแล้วก็ตัวนี้จะไม่ได้ใช้เป็นสาย สี่สิบแปด โวลต์แล้ว เป็นสายคันเร่งแทนนะครับส่วนสาย สี่สิบแปด โวลต์ก็ใช้สายไฟคู่ชุดนี้นะครับ B บวกอยู่ตรงนี้นะครับ B บวก ตัวนี้แทนสวิตช์กุญแจนะครับแทนสวิตช์กุญแจเอาเอาไปก็ ตัวนี้เอาไปใส่สวิตช์กุญแจที่บ้านได้เลยนะครับ ตัวหนึ่งเป็นแบตตรงตัวหนึ่งเป็นไฟผ่านสวิตช์นะครับ นี่ครับ ส่วนสองเส้นนี้ก็เป็นไฟเปิดสวิตช์เหมือนกันนะครับเป็นเส้นเล็กนะ ที่อธิบายไว้แล้วนะครับให้เอาไปต่อใช้หน้าปัดใช้อะไรนะครับที่เป็นเป็นสี่สิบแปดนะครับ โอเคมาดูไฟนะครับ ไฟตัวนี้ก็ การต่อก็แบบนี้เลย ตัวนี้คือไฟที่มาจากแบตเตอรี่นะครับ ไฟที่มาจากแบตเตอรี่ ตัวนี้ก็เป็นบวกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลบ มีสีแดงอยู่นะครับ สีแดงสีดำบวกกับลบนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็เอาแบตตรง แบตตรง สีน้ำตาลนี้ก็คือแบตตรงก็มาเข้าขารวมตัวนี้เลย ส่วนสวิตช์ก็เข้าเส้นนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟเปิดสวิตช์เข้ากล่องนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะ เดี๋ยวต่อไปตัวนี้ก็จะเขียนให้นะครับ ลูกค้าส่งมาสองตัวนะครับ แต่มันเป็นกล่องคนละอย่าง ก็จะเขียนให้ลายเดียวกันนะ ก็สามารถไปถอดใส่ได้เลย โอเคครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
คลิป
ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างทองกับเมียช่างด้วยนะคะ คลิปนี้ก็คือลูกค้านะคะ ในช่อง YouTube นี่แหละส่งมานะคะ ให้เช็คล้อนะคะ แล้วก็ต่อสายกล่องนะคะ มาร์คสายกล่องให้หน่อยนะคะ เพราะว่าต่อไม่ถูกนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมส่งลูกล้อหมุนแล้วนะจ๊ะแล้วก็มาร์คไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจก็สามารถส่งมาแบบท่านนี้ได้นะคะ ใครที่ต่อไม่ถูกกลัวต่อผิดนะคะ เพราะว่าถ้าต่อผิดกล่องเสียกล่องช็อตเลยนะคะ เสียเงินฟรีเลยนะคะเนาะต้องมั่นใจนะ การเสียบปลั๊กแต่ละปลั๊กนะคะ แต่ถ้าดูคลิปก็จะเข้าใจค่ะเนาะคลิปไหน มีคลิปเยอะนะคะ ทุกคนไปหารับชมได้เลยค่ะ โอเคค่ะ